ใครที่ไม่เป็นก็ดูแลรักษาตัวเองให้ดี อย่าไปติดดีกว่า เสียเวลาชีวิตอีกเยอะ เสียเวลาชีวิตมากนี่ดีกว่า ใครยิงเข้าก็ให้100คนละ5ลูกนะ
เรียบร้อยได้แล้วลูกนึงเว้ย100แหว
ตาย
เกมทำไรอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมหลังจากห่างหายไปประมาณ10 กว่าวันก็วันนี้เราจะไปออกกำลังกายนะครับผมเพื่อให้ร่างกายเรากลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ว่าติดโควิดไปนะครับผมก็เป็นคลิป vlog เล็กๆของผมแล้วกันนะครับผม vlog ไปเตะบอล นะทำให้ร่างกายของเรากลับมาปกติแล้วก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปเตะบอลชิวๆกันดีกว่าพวกเรานะพวกเราเดี๋ยวเราจะว้าไปที่สนามบอลนะครับผมขอแต่งตัวเตรียมรองเท้าไปก่อนละกันก็ไปที่สนามเดิมแหละแต่ว่าเป็นสนามเล็กเตะ3คนนะเอาแรง
นะครับออกกำลังกายครับ ใช่เตะชิวๆ
ให้มันแข็งแรงแข็งแรงขึ้นนะครับผมนี่ครับเรากำลังเดินทางไปที่สนามนะครับ
ไม่ใช่ราสาย
ใช่เหรอ ดูดิ
สนาม MM ครับ
โหไม่ได้ออกมาสูดอากาศแบบนี้นานมากเลยนะ
พร้อมแล้ว
ตั้งแต่เป็นโควิด ไม่รอเลย
เตะกัน3 คนก่อน
เนี่ยรถไม่ได้ขับเลยเนี่ยแล้วรถเจ้าของเขายังไม่ได้คืนเลยประมาณ10 กว่าวันได้แล้วมั้งเนาะปาล์มเนาะใครที่บอกว่าอยากให้รีวิวรถซุปเปอร์คัพเหมือนเดิมนี่ดูสภาพเนี่ยรถไม่ได้ขี่จะเป็นเงี้ยเละๆตุ้มเป๊ะเงี้ยรถไม่ได้ขี่จอดจนล้มจอดจนแตกจอดจนอะไรหมดแล้วสภาพคือเน่ามากดู126 125จอดเป็นสังเป็นอะไรไปหมดเลยใครอยากได้ขายนะครับผม125เอาไปเลย150,000ใครอยากได้นะผมขาย150,000เอาตังค์มาเลย ทำไมมืดไง
อ้าว ฮะ อ้าว
ไปไหนอะถึงแล้วนะครับนี่ โหคิดถึงกลิ่นแบบลูกยางนะโทรไปเช็คก่อนว่าเขาไปไหนเขาบอกว่าอย่าเพิ่งหักเหิมหกเอ้ยเขาเรียกอะไรวะ ฮึกเหิมเหรอเขาเรียกอะไรหักโหมใช่ไหมอย่าเพิ่งหักโหมเวลาที่เราหายเป็นโควิดแล้วนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เราช็อกได้นะครับเล่นแบบออกกำลังกายนะครับผมเราไม่หักโหมเรายังไม่ได้แข่งไงเรายังไม่ได้เอาจริงก็เตะซ้อมขาซ้อมอะไรให้แข็งแรงนะครับผมเนาะไปเราเข้าไปสนามแล้วไปใส่รองเท้ากันไป
เลย
<laughs> เปิดสนามเอง
โคตรเอาอ่ะ
<laughs> ตอนนี้เหมือนเจ้าของสนามอ่ะ
เป็นหุ้นส่วนดีกว่าเป็นหุ้นส่วนกันเลย
<laughs> เขาเปิดไฟสนามเองด้วยคือพี่เขาไปกินข้าว
ครับพี่
เห็นอันที่สองป่ะไม่ใช่อันแรกนะอันที่สองอ่ะ
ครับผม
ครับ
เออเลื่อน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 ไปเลื่อนไปอ่ะเลื่อนไปปึ๊บเลื่อนยัง
เดินแล้วครับพี่
ติดแล้ว
เออแล้วก็เลื่อนอันที่สามงานหนึ่ง
ที่สาม
เปิดไฟสนามติดแล้ว
ติดไหม
ไฟเริ่มมาแล้วครับพี่
ติดแล้วครับ
โอเคครบโอเคแล้วน้องน้องน้องมาครบใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จับเวลาสัก
โอเคโอเคครับ
โอเคครับพี่ได้ครับ
<laughs>
โอ้ไม่ได้เตะบอลมานานเท่าไหร่
นานมาก <laughs> คนคึกอะคนคึกอะ
ก็อยากเตะ
เราไปใส่รองเท้าก่อนแล้วกันใครที่ไม่เป็นก็ดูแลรักษาตัวเองให้ดีอย่าไปติดดีกว่าเสียเวลาชีวิตอีกเยอะเสียเวลาชีวิตมากทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง
บอกเลยเหนื่อยจริงฟังนะ
เนี่ยคนเก่าๆอ่ะ
วิ่งแป๊บเดียวเหี้ยโคตรเหนื่อย
เหนื่อยมากเหนื่อยเลยอ่ะ โอ้ยเอ้ย
เอ้ยอะไรของมึงวะ
โอ้ยวะ โอ้ย โอ้ยแสบ
ไหนได้
มา
ปั่นหนังตาม มองข้างหลังมันปั่น
โอ้
มา เอางี้ดีกว่า ใครยิงเข้าก็ให้100คนละ5 ลูกนะ ฮะคนละ5 ลูกใครยิงเข้าก็ให้100
ก็500
ได้
โอเคครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีช่องทางดีๆในการหาเงินได้ง่ายๆมาแนะนำนะครับและผมขอ spoil ก่อนเลยนะครับว่ายิ่งแจ็คพอตแตกนี่แจกรัวๆเลยนะครับผมเพียงแค่ทุกคน add ไปที่ @iwin นะครับและทางระบบของเขาเนี่ยเล่นได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับและใครที่บอกมาจากช่องผมนะครับผมรับไปเลยนะครับ 10% นะครับผมใครสนใจนะครับผมก็อย่าลืม add ไปนะครับ @iwin นะครับผมย้ำที @iwin นะครับผม คนละ5 ลูก
มึงจ่ายจริงไงไอ้สัตว์
ใจจริง
แพ้ก่อน
ครับ คนละ100โอ้ แล้วถ้ายิงไม่เข้าเลยขอทำโทษได้ไหม
ได้
ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกัน
โอ้ยมึงไม่จับดีๆวะ เฮ้ย
ทำไมต้องด่าขนาดนี้วะ
ในหน้ากูถูกแล้ว
โอ้ มาแล้วคนละลูก คิดบัญชีรวมเลย เรียบร้อย
ได้แล้วลูกนึงเว้ย100
แหวกกระจอกว่ะ
อะไรนะ
โอ้ยตรงตัว
โอ้
ได้กี่ลูกแล้วครับเตะ ลูกเดียว สามลูกสามลูก ลูกนี้ไม่นับ
เหลือคนละสอง เนี่ยลูกที่สี่ใช่ไหมลูกที่สี่เนี่ย ออก สุดท้าย
ร้อยก็ได้แล้ว100อ่ะ
สี่กูนะ โอ้ยออกไหนน่ะ
ไม่ได้นี่คืออะไรอ่ะพี่ตาม
กล้อง ลองมาทางนู้นหน่อย
จะได้โดนบอล
อุ้ยอุ้ยโคตรเท่อะธรรมดาไอ้หนู
ออก
100อะได้แล้ว
เฮ้ย ล่วงเลย มาสุดท้าย ยิงแรงก็ตายดิ ให้มันเป็นบ้างดิ ไม่ยิงแรงไม่ยิงแรงเอาเป็นบ้างขอยิงบ้าง ไม่ยิงแรงไม่ยิงแรงยิงแรงขวาขวา เฮ้ย อยู่ตรงนั้นเนี่ย
อุ้ย นี่ มาใส่อย่างกับงูเลย
เอา
ไม่ต้อง
เนี่ย
ไม่ต้องแรงมาก
โอ้ยต้องการ ทำอะไรอ่ะ
โอ้โห
ปั่น
เฮ้ยมึงทำอะไรมึงวะ
เล่นนี้เรามาเล่นนี้กันดีกว่านี่ ไอผมจะเตะให้มันกระเด้งนี้แล้วก็ยิงแบบสุดแรง
โอ้มันก็มีจังหวะดิมันต้องเล่นเลย มันต้องไหลแรงๆไปเลยแล้วเล่นเลย แรงๆไอ้
นี่หนูเอาดิ
โอ้มันมีจังหวะอ่ะ
โอ้ผมต้องวิ่งตามบอลด้วยใช่ไหมครับโค้ช
เออมันต้องวิ่งด้วย
โค้ชดูผมนะ
ถือว่าดีแต่คิดว่าทำได้ดีกว่านี้ หนูต้องเลี้ยงไปหนูจะอยู่กับที่หนูเลี้ยงไปหนูเปิดเข้าไปมุมนู้นเห็นไหมกลมๆนู่นแล้วมันก็จะทิ้งเข้ามาตรงกลางแล้วหนูก็หวดเลย ตรงโอ้ยกูบอกว่ากลมๆอันแรกไอ้โง่
วิ่งเลยบอล
อันนู้นใช่ไหมครับ
ครับพี่
วิ่งเลยบอล
ไปตายไป
โค้ช อุ้ย
โอ้ย
ไงโค้ช
คนนี้ทำดีคนนี้ทำดี
โค้ชด่าไหม
มึงเล่นซ้ายมึงก็ส่งซ้ายสิวะ
เออ
จังหวะนี้ได้เข้าขา เอ้ยคนนี้ส่งดีแต่ว่าเตะไม่ดี เอาอะไรอ่ะโยปา
มันมีจังหวะใช่ไหมโค้ช
ไปเดี๋ยวมา โอ้ยนี่มันชิดตัวไปหน่อย เราต้องถอย หนูเลี้ยงไป กูบอกว่าให้เปิดให้มันโตตรงกลางไงโง่